อ่ะกิจกรรมง่ายๆ จะเจอจากกิจกรรมที่พี่บอกไปแล้วคะ ฟังคุณแม่พูดไหมลูก ฟังใช่ไหมคะจำอะไรได้บ้างคะ ที่มาจากไหนอ๋อ คำตอบคำถามเดียวนะคะ สงขลาเนี่ยก็คือลูกค้าที่เข้าไปใช้จ่ายในโลตัสสงขลาเราก็นำกลับมาตอบแทน แล้วก็อยากได้ในส่วนของโรงเรียนที่ห่างไกลนะคะ เพื่อที่จะได้กระจาย ไอ้เราจะแบ่งยังไง
กล่องนี้นะคะช็อกโกแลตเหมือนกัน อ่าช็อกโกแลต
หืม
อันหนึ่งขนมเป็นไงอร่อยไหม
อร่อยมาก
ชอบไหม
ๆชอบ
อืมอยากให้มาอีกไหม พูดแล้ว
เพียงเดียว
แก้มแล้วยกนิ้วก็ได้
อ่ะ
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย ขอเสียงชัดๆใหม่อีกทีนึง
อร่อย
เดี๋ยวพี่ถามนะ ขนมเป็นไงบ้างวันนี้อร่อยไหม
อร่อยมากเลย
สมาธิแล้วข้างใน ของฉันจะไปละของฉันจะไปละ โอเคอ้าวตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือสองครั้ง ที่มาวันนี้ก็ได้ค่ะ เอากลมๆจำได้ไหมจำได้ไหมลูกอ่า
หาตัวช่วยไหมหาตัวช่วยไหม
ทางโลตัสสงขลาได้จัดกรรมให้กับนักเรียน แล้วก็เอาของมาแจก พวก ของเล่นของอะไรแล้วก็เครื่องเครื่องปรุงเครื่องอะไรก็ ทางโรงเรียนขอขอบคุณมากนะครับ คือโรงเรียนตำรวจชายแดนเนี่ยมันจะอยู่เขตแดนในการ ช่วยเหลือในครั้งนี้ก็ เด็กๆนะครับก็มีความสุข และผลที่ได้รับ ก็ดีมากครับ คือตั้งแต่ไปไปทางทางโลตัสสงขลาได้ได้มอบของมาก็เด็กๆบอกบอกว่าดีใจมากนะครับดีใจมากว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ แต่ทางโลตัสสงขลาเขาจะมาจัดกิจกรรมในเรื่อง เล่นเกมเรื่องอะไรนะครับก็เด็กๆก็มีความสุข ก็เหมือนกับกิจกรรมในวันนี้ครับดูจากรอยยิ้มดูจาก